สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel ก็มาอยู่ที่ศาลหอปู่ตาบ้านลำโกนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ <coughs> ผมมากับป้าต่อยนะครับ มางวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะครับบ่ได้มานะครับท่านผู้ชม ติดภารกิจเรื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเทิงตากข้าวนะครับ เทิงฝนตกก็เลยบ่ได้มาเลยนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้ผมมาพร้อมกับนะครับนำของมาเซ่นไหว้ถวายกับน้องกุมารปากแดงนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็ต้องขอบคุณ FC นะครับ คุณอ้อยนะครับ จาก FC ทางบ้านนะครับ เพิ่นได้ส่งรถซุปเปอร์คาร์เป็นรถของเด็กเล่นนะครับ <coughs> เอามาให้ผมมาเซ่นไหว้ถวายกับน้องกุมาร บ่ว่าสิเป็นน้องกุมารอยู่ปู่ขุนหาญ น้องกุมารปากแดงอยู่หอปู่ตา แล้วก็น้องกุมารอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ศาลเจ้าพ่อดำนะครับ อยู่ทางบ้านไผ่เงินนะครับ ทางทุ่งศรีเมือง เดี๋ยวผมก็สิได้ตามเอาไปเซ่นไหว้ถวายให้เพิ่นตามเจตนารมณ์ของ FC คุณอ้อยนะครับท่านผู้ชม ครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเซ่นไหว้ถวายของให้กับน้องกุมารปากแดง แล้วก็จะได้ขอโชคขอลาภด้วยนะครับ ขอโชคลาภเลขเด็ดนำน้องกุมารนำเนาะครับ ซึ่งน้องกุมารนะครับเฮี้ยนมากนะครับท่านผู้ชม ผมมางวดก่อนกับป้าต่อย กลางวันแสกๆ ท่านผู้ชม ยังเฮี้ยนขนาดนี้ กลางคืนไม่กล้ามาเลยครับ ก็เลยนี่ครับ งวดนี้ก็เลยนำเนี่ยครับ นำของมาเซ่นไหว้ถวายให้กับน้องกุมารปากแดงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปด้านในนะครับ ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนและของเซ่นไหว้ไปถวายกับน้องกุมาร ไปเซ่นไหว้ให้เพิ่นนะครับ โอเคนะครับ บรรยากาศต้นไม้ใหญ่ปกคลุมไปเบิดเลยนะครับ ส่วนรถที่ผมมาวันนี้ก็คันเดิมนะครับ 5153 งวดที่แล้วออก 252 นะครับ ผิดแต้มเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็เกือบแตก 3 ตัวเลยนะครับ ทั้ง 2 ตัวทั้ง 3 ตัวนะครับ 153 5153 นะครับ นะครับ ผมก็มากับป้าต่อยกัน มากับป้าต่อยกันสองคนนะครับ คือ หอปู่ตาบ้านลำโกนนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นศาลปู่ตา เป็นศาลย่าพ่อปู่นะครับ ที่เป็นที่สักการะกราบไหว้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน นะครับ ปู่ตานะครับ สาธุเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้อย่าตื่นอย่าท้วงลูกหลานเด้อ ลูกหลานมา สักการะกราบไหว้ นำของมาเซ่นไหว้ ขออนุญาตบาดคำ <coughs> นี่สินำของมาเซ่นไหว้กับน้องกุมารเด้อปู่เอ้ย น้องกุมารเพิ่นสิได้รถ เพิ่นสิได้รถ เนี่ย
เบิ่งข้อยเหลียวเข้ามาข้อยเห็นคือจั่งเป็นตัวเลขแดงจึ่งขึ่ง
เป็นเลข
เป็นเลข 8 บ่น่ะ 87 บ่ นี่ มาวิน อันนี้ 8 นี่ 8 นี่ 7
นะครับ ป้าต่อยเพิ่นเห็นเป็น 87 นะครับนี่
ตัวแดงจึ่งขึ่งท่านผู้ชม
อ้าว สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ก็ส่องให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ
โอ้ย น้องกุมารแขนหัก ตัวเก่าแม่นบ่ ตัวเก่าแขนหักนะคะ
นี่ครับ ก็ของเล่นหลากหลายเนาะครับ มื้อนี้ก็สิได้นำรถนะครับ ให้น้องกุมารคนละคันเลยนะครับ คนละคันเลย รถมีอยู่นี่ มีอยู่ มีน้องอยู่หกคนนะครับ น้องกุมารนะครับ
แต่ว่ามาชุดก่อนเห็นเลขขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าชุดนี้บ่เห็นแล้ว งวดที่แล้วก็บ่ได้มาท่านผู้ชม
นี่ข้างล่างก็มีของเล่นน้องกุมารอยู่นะครับ
วางอยู่เตียงก็มีพุ่นของเล่น นี่เนาะค่ะ อยู่เตียงอยู่แคร่ ของเล่นน้องกุมารเยอะแยะเลย แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นคือสิดีใจเนาะ เพิ่นได้รถ
นะครับ
ก็รถหรูพุ่นเด้
เดี๋ยวไปเตรียมสิ่งของแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มาบอกกล่าวน้องกุมารก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะนำรถมาเซ่นไหว้มอบให้กับน้องกุมารเนาะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ สาธุ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทั่วโลกทั้งสองช่องเลยนะครับผม
ช่องมาวิน ช่องป้าต๋อยนั่นนะคะ
ครับ
สวัสดี FC ทุกทุกท่านเลยนะคะ
นี่ครับ เป็นรถซุปเปอร์คาร์เนาะ รถแข่ง แม่นบ่ เพิ่นเอิ้นรถซุปเปอร์คาร์ บ่สูงกับเอิ้นบ่เป็นนะครับ แต่วิ่งได้นะครับ มันเป็น เขาเรียกว่ามันมีสปริงข้างในบ่ครับ ถอยๆ นี่มันก็สิแล่น โอ้ แล่นได้
<laughs> ไล่คุบเอาเด้อ
โอ้ นะครับ แล่นได้นะครับ วิ่งได้นะครับ
เอาขึ้นมาโอ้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 แล่นได้อีหลีไอ้อันนี้เบอร์18
โอ้ เอา
นี่18
โอ้มีหลายเบอร์ได้เยอะตัวนี้
เออ
นะครับมีหลายเบอร์
มาวินหยิบออกมาคันแรกเป็นเบอร์18ท่านผู้ชม
นะครับคันแรกเบอร์18วิ่งได้ทุกคันนะครับ นี่ครับวิ่งได้ทุกคัน นี่ครับ น้องกุมารเพิ่งกสิมักนะครับนี่
มักว่าเพิ่นได้ของเด่นนะรถ แต่ว่าแปลกเนาะงวดที่แล้วงวดก่อนนั่นมา งวดก่อนนั่นมาบัดที่นี่อันป้าต้อยคิดว่าป้าต้อยหยิบรถขึ้น ใส่รถมาแล้วแต่ที่นี่มาฮอดที่มาหาว่าสิเอารถมาให้น้องกุมาร บ่เห็นแต่แท้เจ้าของลืมหยิบขึ้นรถ เอามาวางไว้อย่างดีเอ้า โอ้นี่รถดำ
วิ่งได้ทุกคันครับนี่ครับก็จะได้มอบให้น้องกุมารเพิ่นนะครับ
คันบ่แม่นอันนี้ได้มาวินเนี่ยได้มาเล่นรถน้อง หกคันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ต้อง ทดสอบล่องเครื่องเมื่อก่อนว่ารถ ยังวิ่งได้แล่นได้ปกติป่ะนะครับลองเครื่องก่อน
อ๋อลองเครื่อง
เด้อน้องกุมารเลยรถแล่นได้สุขันเด้อนี่ เราจะขับสิ่งเลยเด้อคนละคัน นี่รถมี6คันเด้อ มี6คันก็มี เบอร์อะไรมั่งมีเบอร์18นะครับ นี่ครับเบอร์18แล้วก็มีเบอร์ อันนี้เบอร์อะไร คันนี้ไม่มี number นะครับ คันนี้เบอร์อะไร คันนี้ก็ไม่มีเบอร์นะครับแต่เป็นตัว X นะครับ คันที่3เอาคันนี้กับเบอร์18เบอร์18มี2คันนะครับ
อืม
เบอร์18มี2คันแล้วก็เบอร์คันนี้เป็นเบอร์56นี่ครับเบอร์56คันนี้เป็นเบอร์03ครับ
อืม
สรุปก็คือมีเบอร์18เบอร์56เบอร์03นะครับเพราะว่า18มี2คันนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้
แต่ว่ามาวินหยิบเบอร์ 18ออกมาคันแรกกันนะ
มอบให้น้องกุมาร เนี่ย นะครับ
หยิบเบอร์18ออกมาคันแรกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว
แล้วก็ไฟนะเดี๋ยวจุดเทียนกัน
เอาขนมใส่กับอันรถ ให้น้องกุมารแต่ว่าเอาคันดอกไม้เอาไปเป็น ผู้ตาไหม
ช่วงนี้ก็อากาศก็จะแห้งนะครับ หลังจากผมหมดผมขอนะครับ โชคลาภแล้วก็สิดับเทียนดับธูป
แม่นค่ะ
นะครับ เพราะย้านไฟไหม้ป่านะครับ อันตรายนะครับ ช่วงหน้าแล้งหน้าเนี่ย หน้านี้เป็นฤดูกาลฝนหมดแล้วเนาะ มันก็สิอากาศก็สิแห้ง ใบไม้ก็สิแห้งนะครับ
ปลายฝนต้นหนาวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้หวังว่าน้องกุมารคือสิดีใจ ได้ของเล่นท่านผู้ชมเอ้ย มื้อแลง มื้อแลงนี่สิพากันแล่นรถแข่งกันล่ะคือ คิดว่า
แต่ว่าอย่าไปขับซิ่งเด้อ มีใบขับขี่ไว้บ่นี่น้องกุมาร
เอา มีจักโต โอ้ มีจักอัน
มีจักคน มีจักน้องที่หก หก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย แข่งกันพอดีเลยท่านผู้ชมเอ้ย บ่แน่เด้ มื้อแลงสิได้นอนบ่หมู่เจ้า มันสิแข่งรถกัน
อย่าไปขับแข่งกันเด้อ ผิดกฎหมายเด้ น้องกุมารเลย ใบขับขี่ก็บ่มี มีใบขับขี่บ่
อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ว่านั่น สู่หม่องสู่บ่อนก็ไป
เสียงหลังคาดังนะครับเมื่อกี้
รับรู้แล้ว
โอ้ย ต้นนี่ เฮ้ย ต้นเป็นตาย้านเนาะ ดำปกคลุม ใบขยายกิ่งสาขากว้างเลย ต้นใหญ่เฮ้ย ต้นยังบุญ
เปลือกดำๆ ควรถูกแล้วไป
สาธุเด้อ มาเด้อ เอฟซี ทุกผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มาบอกกล่าวอธิษฐานขอพร บอกกล่าวน้องกุมารไปนำกันพร้อมๆ กัน อธิษฐานเอาเด้อ พี่น้องสุคน มาบอกกล่าวไปพร้อมกัน สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เสียงดังอย่าง เสียงดังนี่ที่จะต่อยว่าไง
แม่น
อยู่ด้านหลัง
ได้ยินคือกัน
อุ้ย จนขนคิงลุกเลยครับ
สาธุ สาธุ เอา บอกกล่าวเพิ่น รู้สึกว่าลมก็มาแฮง
อุ้ย ลมกระโชกอย่างแรงเลยครับ สาธุ ธุเด้อ น้องกุมารเอ้ย มื้อนี้ผู้ข้ามาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel กันได้นำของมาเซ่นไหว้ถวายให้กับน้องกุมารเด้อ มามอบให้น้องกุมาร มีทั้งขนม น้ำแดง น้ำดื่มมาให้น้องกุมาร พร้อมด้วยรถ รถเก๋งยังงามเลย สี่ ห้า หก หกคันเด้อ น้องกุมารเด้อ ได้ครับ
เอาคนละคันเด้อ
ขับคนละคันเลย แล่นได้เด้อน้องกุมารเอ้ย แล่นได้ รถแล่นได้ ขับก็ระมัดระวังเด้อ ออกนำตรอกนำซอย ออกถนนใหญ่ อย่าไปสวีทสวาทเด้อน้องกุมาร มื้อนี้ทางเอฟซี คุณแม่น้ำอ้อยเพิ่นก็ได้ฝากรถมามอบถวายให้กับน้องกุมาร ขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำน้องกุมาร น้องกุมารก็โปรดผายเพิ่นเด้อ น้องกุมารเอ้ย ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ งวดนี้ละ งวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นี่นะน้องกุมารเอ้ย ขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภสู่ผู้สู่คนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นเบิดหนี้เบิดสิน ให้เพิ่นมีโชค มีเงินมีทอง ต้อนรับส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่เด้อน้องกุมารเด้อ จั่งใดก็ให้เพิ่นได้สามตัวตรงๆ เน้นๆ เด้อน้องกุมาร น้องกุมารมีหูแก้วตาทิพย์ กองสลากเพิ่นหมุนได้เลขตัวใดให้เบิ่งคักๆ พิจารณาว่าเพิ่นสิหมุนได้ตัวใด น้องกุมารคงสิอ่านเหตุการณ์ เบิ่งเหตุการณ์ข้างหน้าได้ ก็ให้น้องกุมารนี่บอกเลข มื้อนี้สิมาเสี่ยงทายด้วยเซียมซีและเลขธูป ก็ให้น้องกุมารนี่จับออกมาให้ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ เด้อ น้องกุมารเอ้ย สาธุ สาธุ
ให้เอฟซีเพิ่นเฮงๆ ปังๆ เพิ่นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตัวใดก็ให้เพิ่นได้ จับใส่หูใส่ นี่วินเอาขันดอกไม้ไปขึ้นเทิง
เดี๋ยวขันดอกไม้ผมจะไปให้ปู่นะครับ
เดี๋ยวสิเอาขนม
เด้อปู่เด้อ อยากทำเด้อปู่ ปู่ตา ดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้ สาธุ
ไปล่าแล้วก็
โชคให้หมานให้ได้สามโตตรงเด้อ ตา
ให้โชคให้ลาภผู้เพิ่น
สาธุ
มาถวาย เพิ่นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางใดก็ให้ได้ให้ถืก จับใส่ยู้ใส่ บ่เป็นตาได้ก็ได้ บ่เป็นตามีก็ให้เพิ่นหาเพิ่นมี ให้ครอบครัวของเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ สาธุ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งกล้องก่อน ย้านมันดับ
สาธุเด้อน้องกุมารเลย ดีดหรือหยิบออกมาแล้วเด้อตัวใดเลขธูปอยู่ในนี้ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1ก็ขอให้น้องกุมารหยิบออกมาให้แล้วเด้อน้องกุมารเลยสาธุ ออกมาแล้วครับ
แม่นๆตรงๆเด้อน้องกุมารเอ้ย น้องกุมารปากแดง เอาปากแดงสู่อันเลยสู่โตเลย ปากแดง ปากแดงทุกรูปเลย แต่ว่าข้อยเห็นเลข 87 แดงจึ่งขึ่งเลยท่านผู้ชม มาวินเพิ่นจุดเลขธูป เดี๋ยวป้าต้อยสิขอเขย่าเซียมซี ขอกับน้องกุมาร สาธุ สาธุ สาธุเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิเจ้าที่ เทวดาอารักษ์ พระแม่นางธรณี พร้อมทั้งน้องกุมารปากแดง มื้อนี้ป้าต้อยขอเขย่าเซียมซี ขอให้น้องหยิบออกมาให้เลขท้ายสามตัวตรงๆ ของงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นี้ หยิบออกมาสามไม้เลยเด้อ น้องกุมารเอ้ย เอา สามไม้ได้สี่ไม้พุ้น มีสี่ มีห้า มีหก มีหนึ่ง เรียงกันมาเลย
อันนี้ 54 นะครับ ออกมาสี่ไม้นะครับ อันนี้ก็เป็น 61 54 61 นะครับ ออกมาพร้อมกันสี่ไม้นะครับ
54 61 ขอสามไม้ให้สี่พุ้น 54 61 สาธุ ปังๆ เด้อ เพิ่นคือสิดีใจ เพิ่นได้รถ ได้รถขับแล้วมื้อแลง ขับแข่งกันแท้เลย เฮ้ย มดกัด นี่ มดคันไฟ มดตัวดำๆ แต่ว่าตอนกำลังไหว้ขออยู่นั่น บ่รู้ว่าเสียงหยังหล่นอยู่ทางนั้น ในป่า นี่ธูปไหม้บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะ
เลขธูปเพิ่งไหม้ได้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปด้วยกันว่า ตัวที่สองเป็นตัวเอียงนะครับ ตัวใด แต่หัวคล้ายๆเลข 3นะครับ
เห็นเลขตัวหนึ่ง ตัวที่สองเห็นแต่หัว เงียบ
ได้ยินเสียง
มาวินเพิ่นว่า
นะครับท่านผู้ชม
เพิ่นได้ยินเสียง
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะครับ ไม่รู้
ได้ยินเสียงเด็กน้อย
กล้องผม drop ไปนะครับ กล้อง drop ไปเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ได้ยินเสียงเด็กนะครับ อยู่ด้านหลังต้นไม้นะครับ ด้านต้นไม้ด้านหลังศาลปู่นะครับ ยินเสียงเด็กหัวเราะ แล้วก็คล้ายๆหยอกกันนะครับเด็กน้อยหยอกกันไหมครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ยเมื่อกี้นะครับ ได้ยินอีกนะครับท่านผู้ชม แต่กล้องผม drop ไปเลยนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย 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 พี่ต่อย ไม่ยัง
แม่นอยู่เทิงหลังคา อุ้ย
บ่ฮู้
ท่านผู้ชม
ไม่
กำลังสิไปส่องเบิ่ง
อะไรบ่ มันกิ่งไม้หักบ่
โอ้ย ง่าไม้แท้เลย บ่ต้องคิดเป็นอื่น
โอ้ย
มาเด้อคนเอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ๊ย มันยังขวกๆ อยู่ทางด้านนั้นอีก
อะไรวิ่งเมื่อกี้ วิ่งวูป้าขวกๆ เลยมัน
เออ แสดงว่ายินคือกัน
เฮ้ย
เห็นคือกัน
เฮ้ย
สาธุ สาธุ หลวงปู่ตา มีเหตุการณ์มาขอโชคขอลาภขอเพิ่นบารมี
มาดู นี่ครับ รถที่มอบให้กับน้องกุมารนะครับ เนี่ยคันงามๆ นะครับ รถแล่นได้นะครับนี่ วิ่งได้นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ที่ได้มอบนะครับ ให้ผมเป็นตัวแทนนะครับ นำรถมาเซ่นไหว้ถวายมอบให้กับน้องกุมารนะครับ ทั้งหกคนนะครับ หกน้อง คนละคันนะครับ นี่หยัง อะไร เป็นหยังยายต่อย เฮ้ย ระวังนะ
ว่าสิย่างไปเบิ่งไส บ่กล้าย่างไปเลยคันแดง เอ้า
เฮ้ย นี่หยัง
เลขธูป
อะไร
เลขธูป
เอาเลขธูปใหม่เบิดแล้วบ่
ท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเบิ่งเลข
เดี๋ยวกูดู โอ้ เลขธูปครับท่านผู้ชม
เอามาวินเพิ่นว่า อุ๊ย
เลขธูปไหม้หมดแล้วนะครับ ได้ 773 นะครับ
773 หึ 773 เลข 7 7 สองตัวแล้วก็ 3 ข้างล่าง เบิ่งทางนี่คือเป็นคือเลข 8 นี่เบิ่งทางด้านป้าต้อย
3 กับ 8 ก็เป็นพี่น้องห่างๆ กันอยู่เด้
773 นะครับ หรือว่า 778 นะคะ เฮ้อ 7887 ก็ตรงกับนี่ต้น
เอามึงนี่บ่ มึง
แม่นนี่
โอ้ ตรงนี้ที่
อุ้ย ท่านผู้ชม
ที่ป้าต้อยเห็นครั้งแรกตรงนี้นะครับ
เนี่ย
เห็นเป็น 87
เนี่ย ตรงนี้ ป้าต้อยเห็นเป็น 87 อยู่ตรงนี้เนาะค่ะ ตัวแดงจึ่งเคืองเลย
นะครับ
นี่นะคะ เห็นเป็น 87
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเลขธูป เดี๋ยวจะให้เบิ่งเลขธูปนะคะ เลขธูป
โอ้ น้องกุมารเพิ่นคงจะดีใจนะครับ ผมได้ยินเสียงหัวเราะเพิ่นหยอกกันอยู่ด้านหลังศาลนะครับ ได้ยินนะครับท่านผู้ชม
ขอให้โชคดีเด้อ
ผมได้ยินคล้ายๆ น้องจะดีใจนะครับ น้องคงจะดีใจนะครับ ที่ได้รถ
773
เบิ่งเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับ
วิจารณญาณ
นะครับ
ชมนะคะ
เห็นบ่ครับ น้องเพิ่นยิ้ม
แนวทางนะคะเนาะ โชคดีเฮงๆ ปังๆ
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย อีหยัง เสียงอีหยังเมื่อกี้ อุ้ย
น้องกุมารล้ม เฮ้ย เสียงหยัง เฮ้ย เสียงหยัง เสียงหยังย่างแล่น แล่นทางนั้น
เออ ท่านผู้ชม เสียงอีหยังแล่น แล่นอยู่ด้านนั่นล่ะ
แม่น คล้ายๆ แล่น แล่นคือจั่งเด็กน้อยแล่นหยอกกันนั่นยายต้อย
เออ เจอแล้ว
แล่นเหยียบใบไม้ดังโคกข้าวข้าวมันนะ แต่ไม่เห็นอะไร
บ่มีหยัง แต่ว่าได้ยินเสียง
โอ้ย ขนคิงหัว ขนคิงลุก ขนหัวลุกเลย
ลุก
เฮ้ย น้องกุมารผู้หนึ่งนอนลงเลยยายต้อย
เออ ป้าต้อยเบิ่งเลขธูป ได้ยินเสียงปลักมันนะ อ๋อ น้องกุมารหงายท้อง
เอางี้ท่านผู้ชม
ว่าได้ยิน
ตัวเลขก็ได้แล้วนะครับ
หยอกกันพร้อม
ตัวเลขก็ได้แล้ว เดี๋ยว
นี่นะคะ รถ
จะได้ลากลับแล้ว เดี๋ยวเอารถ ผมเอารถมาให้น้องกุมารให้ครับ นี่ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เอามาไว้ด้านหน้า
อ๋อ จอดไว้ด้านหน้าเลยอ่ะ
จอดไว้ด้านหน้าเลยนะครับ โอ้ย น้องกุมาร อนุญาตเด้อ น้องกุมารเลย ลุกขึ้น ลุกขึ้น มันเป็นลมบ่บางหันเหรอ
เป็นใบรถ
ได้ทุกคนทุกคันแล้วน้องกุมารนะครับ
เพิ่นคือสิดีใจ ได้รถได้เรือแล้วก็อย่าลืมเด้อ ให้โชคให้ลาภนำ ต่อไปสิได้รถคันใหญ่กว่านี้เด้อบัดทีนี้ คันน้องให้โชคให้ลาภกับเอฟซีเพิ่น
ผมจะส่องตรงนี้นะครับ ตรงศาลแล้วก็น้องกุมารนะครับ ว่า FC จะเห็นตัวเลขตัวไหนขึ้นก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าหลายครั้งนะครับที่มี FC เห็นตัวเลขขึ้น เพิ่นก็ได้โชคนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ดวงนะครับ อยู่ที่ดวงแต่ละคน อยู่ที่โชคแต่ละคนนะครับ อธิษฐานเอาเลยนะครับ แล้วก็มองดูว่าเห็นตัวเลขขึ้นตรงไหน ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ นี่ก็มอบรถให้กับน้องกุมาร
ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมมาขอโชคลาภ
คนละคันนะครับ หกคันนะครับ รถ
นี่ก็ได้ให้
มีแต่คันงามๆนะครับ
เลขเซียมซี เลขเซียมซี 5461 มีหาสี่แล้วก็มีหกมีหนึ่ง
นี่คือด้านหลังนะครับ
เลขธูป 773 หรือว่า 778 7 กับ 1 พี่น้องกัน เฮ้อ
ไม่ยัง
773 778 1 กับ 8 เลขรถหยิบออกมาคันแรกนะ มาวินหยิบออกมาแล่นเล่นนะ
เออ 18
18
แม่น มี 18 มี
เออ ท่านผู้ชม
03 มี 56 นะครับ เลขนัมเบอร์รถ
ซึ่งนี่แหม เลขธูปกับเลขอันนี้มันก็ตรงกัน เป็นเลขตัวเดียวกันเลยท่านผู้ชม
นะครับ
สำหรับตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้คือน้องกุมารตัวเก่า น้องกุมารปากแดง
ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลาแล้วนะครับ ลาน้องกุมาร ลาปู่ตาไปแล้วนะครับ FC ทางบ้านไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ขอให้ FC ทางบ้านนะครับ โชคดี ร่ำรวยปังๆ ต้อนรับปีใหม่กันทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อย Channel ด้วยนะครับ และทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวแพ็ค Channel น้องนาม Channel พ่อทองแหล่คนเดิมเลยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ